สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องPUN K-PER นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแมพdroos กันนะคะ เมื่อตอนประมาณเช้าๆอะไรประมาณนั้นเนาะก็เราได้เล่นแมพแดนนี่ไปนะคะใครยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมไปดูกันนะ โอเค ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแมพdroos กันนะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นกับน้องสาวนะคะ แต่ว่าน้องสาวเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ โอเค ไว้ถ้าเกิดว่าน้องเน็ตดีแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นกับน้องนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นแมพdroos กันนะคะ ซึ่งเป็นแมพที่เราค่อนข้างกลัวนะคะ เราเป็นคนกลัวผีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดไปหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้มันก็คือมันเป็นโรงแรมนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราก็ค่อนข้างกลัวนะคะ คือเพื่อนอะเคยพามาเล่น แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงซื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ให้รีบแบบก้มหน้านะคะ แบบก้มหน้าอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีแสงสีฟ้าก็ให้แบบว่าก้มหน้าเหมือนเดิม แต่ว่ามันมีตอนนึงที่ต้องแบบแอบตัวสัตว์ประหลาดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะรอดหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนขออนุญาตเพิ่มเสียงกันนะคะ จะได้ยินเสียงแมปชัดๆเนาะโอเค นี่ก็เปิดมากันหลายห้องแล้วเนาะ ซึ่งเราจะต้องหากุญแจห้อง 0004 นะคะ นั้นก็จะมีพวกลิ้นชักอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าลิ้นชัก เอ้ยนี่ไง ตรงนี้มีลิ้นชัก โอเค ได้มาแล้วนะคะ เป็นกุญแจห้อง 0004 นะปึ๊บ กดค้างเอาไว้เลย อันนี้คือเราก็จะพยายามก้มหน้านะคะ เสียงฝนตกคือหลอนมาก อันเมื่อกี้ยังไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นแสงไฟนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะ ถ้าคลิปนี้มันจบเร็วก็ขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากรี๊ดก็ขออภัยในการกรี๊ดนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองเบาเสียงลง2ขีดนะคะ กลัวว่าทุกคนจะไม่ได้ยินนะ เพราะว่ากลัวว่าเสียงแมปมันจะดังเกิน ตอนนี้นะคะคือเราก็พยายามก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะ นี่เราแอบในตู้ก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้คือถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะว่าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกันหรือเปล่า คือมันเป็นเสียงเหมือนเสียงเคาะอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าแบบเมื่อกี้ต้องรีบออกมานะคะ คือไม่รู้ว่าอะไรมันดูดหรือเปล่า คือพอไม่มีเพื่อนเล่นมันรู้สึกกลัว